BOY Big Bike ไม่ใช่มีแค่บิ๊กไบค์อย่างเดียวนะจ๊ะ
ถ้าวันไหน Forza ไม่ไปรับ
รุ่นเล็กเราก็มีนะ
โทรหา NMAX ได้นะคะเดี๋ยวรีบไปรับเลย
รันบิต้า เอ็กซ์สามร้อยแล้วก็มีเวปป้าเราก็มีเห็นปะหล่อเท่สี yellow สีเหลือง สีส้ม สีเทาแรมโบมีเหมือนกันนะอะยอดผ่อนหน่อยนิดนึง ก็ถ้าเป็นพวกเวปป้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ สามพัน ปลายๆเท่านั้นราคาแสนต้นๆนะหล่อเท่สีจิ๊ดจัดแน่นอน หรือว่าถ้าจะเป็นแกรนด์ฟรีโนผ่อน สองพัน ต้นๆถึง สองพัน ปลายๆเท่านั้นคือว่าคุ้มค่าสุดๆนะจ๊ะก็เอาว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าแกรนด์ฟรีโนก็ ดาวประมาณพันสองพันประมาณประมาณนั้นอยู่ที่เครดิตลูกค้านะสีดำสีเทามีหมดเลยนะหล่อเท่จริงๆหรือจะเป็นเว็บร้อยยี่สิบห้าใครที่บอกว่าอยากไปใช้งานนะผ่อนประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย โคตรคุ้มดาวประมาณพันสองพันคุ้มสุดๆนะลีดเราก็มีนะก็ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณพันไปปลายสองพันต้นๆเท่านั้นเริ่มต้นฟรีดาวเหมือนกัน พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้ผ่อน สองพัน กลางๆนะประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เริ่มต้นฟรีดาวแล้วก็บางคันก็มีดาวนิดนึงอยู่ที่ปีรถประมาณนั้นนะฮะหรือว่าจะเป็นนี่แต่ก็ฝั่งนี้หน่อย ลีดลีดเท่เหมือนกันนะผ่อนประมาณ สองพัน ต้นๆเท่านั้นเริ่มต้นฟรีดาวอยู่ที่เครดิตลูกค้านะแล้วก็ตัวนี้ NMAX ก็ผ่อนประมาณ สองพัน กลางๆเท่านั้นเริ่มต้นดาวประมาณ พัน สองพัน แล้วก็บางคันก็ฟรีดาวได้เหมือนกันแต่ก็ตามฝั่งนี้สีแดงเราก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่เรามีแค่บิ๊กไบค์นะมีหมดเลยนะเวปป้า NMAX พี ซี เอ็กซ์ โอ้โหดูดิเยอะจริงๆนะฮะค่อนข้างเยอะตากล้องแพนฝั่งนี้ดูนะฮะสีดำหลายคันเลยนะหล่อจริงๆเห็นปะล่ะเท่จริงๆนะ NMAX มีหมดอ่ะ พี ซี เอ็กซ์ สีขาวเราก็มีเหมือนกันเห็นปะหล่อเท่จริงๆนะผ่อนประมาณ สองพัน กลางๆประมาณนั้นแล้วแต่เครดิตลูกค้านะแล้วก็ถ้าอยากออกกันร้านเราก็บริการมีอะไรบ้าง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่าโอนฟรีภาษีพรบฟรีและคุ้มค่าสุดๆนะฮะอยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงร้าน BOY BIGBIKE และนึกถึงพี่เด่นนะสวัสดีครับ